ก็จะว่ามีใจถึงก่อนสำเร็จแต่ใจ ดังนั้นตัวเขาฝึกกรรมฐานมาถึงจิตตานุปัสสนามันจะเห็นเขาคิดบ่ดีคิดบ่งามก็เขาจะเห็นอารมณ์นี่ เพื่อให้ใช้ที่สุดให้ใช้บ่อย ที่เป็นอัจฉตาธรรม ธรรมภายใน อารมณ์นี่ ผู้ใดเห็นธรรมอารมณ์อันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง บทสวดของพวกเราเอามาสวดอยู่ เห็นธรรมารมณ์ ปัจจุบันนั้นจะโยธัมมังตัทธะตัทธะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุปโรคเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าเห็นธรรมารมณ์นั่นแหละ ไม่ได้เอาตาเนื้อถ้าตาเนื้อเห็นโยมก็เห็นธรรมเหมือนกันแต่ว่า มันเป็น พหิทธาธรรม เห็นรูปร่างเห็นตัวตนอย่างเห็นพหิทธาธรรมธรรมภายนอก เห็นด้วยมังสัจจะสูตรนี่เป็นพหิทธาธรรมหมด เห็นภายนอกนี่ยังไม่ประเสริฐ ไม่โอกาสจะเข้าไปแก้ไปปลดเปลื้องเรื่อง อารมณ์เป็นนะ นี่ เห็นด้วยตา พหิทธาธรรมหลวงพ่อเห็นพวกโยมแม่เห็นพวกโยมพ่อนั่งเต็มร่มไทรนั่งล้นศาลาการเปรียญหลังเล็กนี่เห็น ตัวตนเห็นรูปธรรม แต่มองลึกๆกว่านี้ก็ไม่เห็นขีดความสามารถของตาเนื้อมันเท่านั้น จะไม่เห็นว่าโยมแม่คนไหนเจ็บปวด โยมแม่คนไหนเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าโยมแม่คนไหนเกิดอ่อนเปลี้ยเพแรงเป็นเหน็บชาที่ขาแขนที่มือจะไม่เห็น เรื่องเจ็บเรื่องปวดเรื่องเหน็ดเหนื่อยเรื่องสุขเวทนาทุกขเวทนาเป็น ปัจจตัง เป็นเรื่องของแต่ละท่าน พยายามเห็นในเนื้อในตัวของตัวเองเป็นเรื่องของแต่ละคน ส่วนคนอื่นเห็นเราเขาเห็นเฉพาะรูปร่าง เขาเห็นอาการกายนี่ไม่สามารถ ไม่เห็นหรอกไม่เห็นสามารถอาการกาย แต่ว่าเห็นคนโกรธนี่เขา เห็นแต่รูปร่างเขา เห็นคนโกรธ ถ้าเขาโกรธนิดๆเราจะไม่รู้จักเพราะว่าเขาควบคุมอากัปกิริยาของเขาไว้ อย่างเขาเกิดปฏิฆะนี่โกรธนิดๆโกรธนิดๆมีชื่อเรียกว่าปฏิฆะ โกรธนิดๆปฏิฆะคือความหงุดหงิดรำคาญ ถ้าถึงเดือด ต้องมองเห็นถ้าถึงเดือด บทเดือดนี่เห็นหละ น้ำเดือดมันก็มีฟองถ้ามองดูน้ำเดือดก็เห็น เดือดถึงขั้นมีฟองเห็นละเป็นน้ำเดือดเราไม่กล้าเอามือล่วงละถ้าน้ำเดือด ที่นี่ถ้าเห็นคน โกรธถ้าอารมณ์เขาโกรธมากเขาควบคุมไม่อยู่เราก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้ ดูตาก็ออกตาก็ถลน เป็นเรื่องน่ากลัวไปหมด ฟันก็กัดกันก็แก้ ปากก็บ่นพึมพำพึมพำอย่าเข้าไปใกล้ที่นี่มืองามๆมันจะหดเข้ามานี่หดเข้ามาเป็นก้อนอุ้มอยู่นี่ไม่มีดูเลยที่นี่อย่าเข้าไปใกล้ โกรธมากๆนั่นเขาควบคุมไม่ได้ มันจะระเบิดแล้วตอนนั้น เราดูออกที่นี่ว่าเขาโกรธ เราก็เห็นตั้งแต่รูปร่างนะแต่ว่า ผู้ผลักดันจริงๆนี่เขาเรียกอุปีฬกกรรมเราไม่เห็นเลยเนี่ย ระวังให้ดีที่นี่ มันมาครบชุดเลยนะ มีอวิถ้าเขามีความรู้ถูกมีวิชาความรู้ถูกความโกรธของเขาก็จะสงบลงเลยแต่นี่อวิชชามัน ร่วมขบวนเลยพวกโมหะหลงนี่เข้ามาร่วมขบวน เป็นปีเป็นขลุ่ยกันมาเลยแหละ เหมือนธาตุภายนอกเหมือนกันเขาก็อาศัยกันจึงเป็นพิษเป็นภัยต่อคนต่อสัตว์ อย่างดินกับน้ำอย่างเนี้ย ไฟเหมือนกันไฟกับลมถ้ามีไร่อ้อยอยู่ข้างๆวัดนี่ ไร่อ้อยใหญ่เกิดมีไฟไหม้สวนอ้อยไม่รู้ว่าลมมันมาอย่างไรทันทีทันหัน เปลวไฟนี่เปลวไฟพวยพุ่งขึ้นมาทันทีลมก็โหมกระหน่ำมันเข้ามาเลยไฟกับลม ดินกับน้ำเหมือนกันเนี่ยถ้าฝนตกหนักๆนี่ยังไม่เป็นโคลนหรอกถ้าฝนตกหนักๆนี่มันจะเป็นโคลนถ้าฝนไม่มีมันก็โอกาสที่จะขาดมาทับไหลทั่วบ้านทั่วเมืองนี่ไม่มี และมันได้สิ่งที่เป็นใจ กิเลสเหมือนกันนั่นแหละ อวิชชานี่ความหลงมันจะต้องเข้าร่วมขบวนคนจึงเกิดโลภ ความหลงเข้ามาร่วมขบวนคนเราจึงเกิดโกรธ อย่าเข้าใจว่าหลงนี่ทำงาน โดยลำพังของมันนะมันจะต้องร่วมขบวนผันหวยคนรู้ไม่ถูกเขาจึงทำ โลภอยากจะได้ของคนอื่นที่ตัวเองก็ไม่เคยไปช่วยทำช่วยงานช่วยทำงานให้เขามั่งมีร่ำรวยเลยคอยฉกฉวยโอกาสไปปล้นไปจี้ไปตีไปฆ่าเอาเฉยๆก็ทนไม่ได้ เนี่ย ถ้าเราฝึกกรรมฐานนี่เราจะเห็นตัวเรา เห็นการก่อขึ้นของอารมณ์นี่ มันจะประเสริฐ ขันติธรรมนี่มันเกิดที่หลังความจริง สตินี่เห็นอารมณ์จะเห็นก่อนใครหมด สติเห็นก่อนใครหมด ที่นี่ ลองอาตมา ชั้นลูกๆจะวิ่งเข้ามาช่วยแม่เลยที่นี่หิริก็เข้ามาโอตตัปปะก็เข้ามาขันติจึงเข้ามาอีก พอขันติเข้ามาช่วยเราจึงควบคุมอากัปกิริยาไว้ จึงเสงี่ยมงามอยู่ท่าทางงามอยู่ ขันติโสรจะนั่นนี่โสรจะแปลว่าเสงี่ยมงาม เพราะว่าขันติ เข้ามาห้าม มาหักห้าม มันเลยไม่ระเบิดออก เลยควบคุมเราจึงเรียกคนคนนั้นว่ามีศีลเพราะฉะนั้นศีลอันนี้ ไม่ใช่ศีลสังคมศีลที่พวกโยมพ่อโยมแม่ฝึกนี่เขาเรียกว่าศีลสิกขา มันได้ถลุงจริงๆสิกขาเขาแปลว่าถลุง ถลุงก็หมายถึง <coughs> เอาของแปลกปลอมออกจากสิ่งที่บริสุทธิ์จิตใจของเราเป็นของบริสุทธิ์อยู่เดิมเหมือนน้ำนี่นะ น้ำมันใสจะไม่มีสีเขียวสีแดงสีขุ่นสีมัวน้ำธรรมชาติน้ำแต่ถ้ามันมีสีต่างๆเป็นของแปลกปลอมแต่ก่อนมีนี่ก็เป็นดินเป็นอะไรเป็นของแปลกปลอมต่างหากใจของเราเหมือนกันมันเป็นประภัสสร สะอาดงดงามสดใสอยู่นี่แต่ถ้าเราไม่รู้จักควบคุมของแปลกปลอมมันก็เข้ามา ดังนั้นเรามาฝึกมาสะสมมารวบรวมมาเจริญสติก็เพื่อดูตัวเองว่า เรามีความฉลาดถึงกับเป็นมหากุศล กุศลนี่เป็นความฉลาดเรื่องของกายแต่ถ้าฉลาดเรื่องของจิตเป็นมหากุศล รู้อารมณ์ รู้จักจัดการอารมณ์ นี่ เป็นมหากุศล มหาสติรู้อารมณ์เฉพาะหน้า ปัญญาก็เลื่อนขึ้นมาเป็นอธิปัญญานะเพราะสติเป็นมหาสตินี่เพราะว่าเขาเป็นคู่เคียงบ่าเคียงไหลทำงานด้วยกัน สตินี่เป็นมารดามหาปัญญาเป็นบิดา ไม่เหมือนคน คนนี้อาจจะทิ้งกันระหว่างใด ระหว่างหนึ่งก็ได้แต่ว่าสติปัญญานี่ไม่เคยทิ้งกันช่วยงานกันมาตลอด ช่วยงาน ในการปลดเปลื้องแก้ไขต่างๆนี่ เรื่องเราประพฤติธรรมก็เหมือนกันนั่นแหละพยายาม ให้ สติมันเห็นอารมณ์ จะมีคุณค่ามหาศาล รู้จักปลดเปลื้องรู้จักแก้ไข ดังนั้นการเฝ้าดูสำหรับคนใหม่ก็ อย่าไปสนใจที่หลวงพ่อพูดยาวๆไปเผื่อคนเก่าเผื่อนักปฏิบัติเก่า การปฏิบัติธรรม มาหลายปี มันไม่มีใครเลื่อนชั้นให้ใครเพราะว่าไม่เหมือนการเรียน การศึกษาแบบโลกโลกแบบธรรมก็เหมือนกัน ฝ่ายธรรมเราก็มีการเลื่อนชั้นสอบปีแรกก็เป็นนักธรรมตรี ต่อไปก็สอบนักธรรมโท ปีที่3ก็สอบมาทางเอกไปอย่างเงี้ยเลื่อนชั้นไปเรื่อย ที่เรามาศึกษากรรมฐานภาคกายานุปัสสนามาหลายปีแล้วเมื่อไหร่จะให้เรียนจิตตานุปัสสนาสักที อาจจะมีคนคิดนึกเหมือนกันการจริงจิตตานุปัสสนานี่ไม่มีใครเลื่อนชั้นเพราะว่าครูบาอาจารย์จะไม่เดาอย่างนั้น คุณเก่งแล้วล่ะศึกษากรรมฐานภาคกายานี่ช่ำชองแล้วแตกฉานมาหลายแล้วปีนี้ขึ้นไปจิตตาเถอะเขาไม่ได้ว่านะจิตตานุปัสสนานี่มัน แวบเข้ามาผ่านเข้ามานิดเดียว ทุกคนได้ทำแต่ไม่รู้สึกตัวว่าเจ้าของทำในภาคจิตตานุปัสสนา อย่างเราฝึกกรรมฐานในภาคแรก สร้างเดินจงกรมอยู่ดีๆ เหมือนอย่างครูอาจารย์แนะนำนั่นแหละ ทำอย่างตั้งอกตั้งใจ เฝ้าดูยกมือขึ้นเอามือลงยกมือไปเอามือมา ใส่ใจจริงๆ เรียกว่า